วิธีการซื้อเหรียญ TRX บน Binance จะซื้อ ทันทีหรือว่าตั้งซื้อ รอเทรดก็ได้ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 นะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการซื้อเหรียญ TRX นะครับสำหรับชาว TRX ทุกท่านเลยนะครับ ก็คือสามารถตั้งซื้อ หรือว่าจะซื้อทันทีเนี่ยบน Binance ได้เลยนะครับ ซึ่งการซื้อวันนี้ผมจะตั้งซื้อผมจะซื้อผ่านตัวเหรียญ BUSD นะครับที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ก็ต้องไปซื้อก่อนจะซื้อจากระบบP2P ก็ได้ หรือว่าจะซื้อแบบที่ผมซื้อก็คือผมซื้อจากสตางค์โปร นะครับ แล้วก็โอนเข้ามาที่ Binance แต่ว่าก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ซึ่งสามารถดูได้ตรงนี้ ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับ ผมก็มองว่าค่าธรรมเนียมกับ ที่เราซื้อผ่านในส่วนของP2P เนี่ยก็ ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมากเพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อผ่านสตางค์โปรมันก็ง่ายแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แต่ซื้อใน P2P ถ้าเราซื้อ เราดูการซื้อถูกต้องดีผู้ขายดียังไงก็ได้เหรียญอยู่ดีนะครับอ่ะทีนี้ผมก็จะไปซื้อแต่ก่อนจะไปซื้อเรามาดูก่อนว่าเรามี เหรียญ BUSD อยู่แล้วหรือยังนะครับ ก็ให้เรากดที่ตรง wallet นะครับ เพื่อไปเช็คก่อนนะว่าเรามีเหรียญแล้วหรือยังอ่ะนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเหรียญตัว BUSD อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไปซื้อเหรียญ TRX ได้แล้ว นะครับ ทีนี้เราเวลาเราจะซื้อเนี่ยนะครับ เราจะต้องเข้ามาที่ตรง Market นะครับนี่ Market นะอ่ะกดเข้าไปครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปเลือกตรงคำว่า Spot นะครับ Spot นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรามาเลือกตรง BUSD เราจะซื้อผ่านเหรียญไหนต้องกดที่เหรียญนั้นนะครับ จะซื้อผ่าน USDT ก็ซื้อตรงนี้ตรง Binance อะไรเงี้ยก็ไปกดตรงนั้นนะครับ ทีนี้เราจะซื้อผ่าน BUSD นะครับ เสร็จแล้วให้ไปคลิก Search ตรงนี้ ให้คลิกที่คำว่า Search ตรงนี้นะ นี่นะครับ ตรง Search นี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์คำว่า TRX นะครับ เห็นไหม ก็พอเราพิมพ์คำว่า TRX ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งจะมี 2 สกุลมี 2 เหรียญให้เราเลือกซื้อก็คือเราจะซื้อผ่านตรงไหน ซึ่งผมจะซื้อผ่านตรงนี้ BUSD ถ้าใครมี USDT ก็เลือก USDT นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหรียญน่าจะขึ้นมาแล้วนะครับนี่ตอนนี้เหรียญขึ้นมา 2.80 นะครับ 2.80 บาทนะครับ 2.80 บาทเนาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการตั้งซื้อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาตั้งซื้อ จะไม่ซื้อเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เรามากดตรงนี้นะ buy นี่นะครับ buy เห็นไหมครับbuy นะกดเข้าไปครับ ตอนนี้จะไม่มีภาษาไทยนะครับ เราก็จะเป็นภาษาอังกฤษก็ให้เพื่อนทำตามที่ผมบอกเลย ให้เราดูถ้าเกิดว่าอยู่ในส่วนของการซื้อมันจะเป็นปุ่มสีเขียวแบบนี้นะครับ เป็น buy นะนี่แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามีตัว USDT เนี่ยอยู่ที่12.30 นะครับ USDT ซึ่ง total ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะต้องซื้อเริ่มต้นนะครับ 10 นะครับ USDT ถ้าเราซื้อต่ำกว่านี้เนี่ยมันจะซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวลองดูนะ มีหลายท่านบอกว่าเฮ้ยซื้อต่ำได้เนี่ยนะครับ สมมุติว่าผมจะตั้งสัก อันนี้ผมจะตั้งซื้ออยู่ประมาณ800 ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่า 800 เนี่ยจะขึ้นไหม ถ้า 800 เนี่ย โอ้ก็น่าจะยากเหมือนกันนะ แต่ก็800 เอาเป็น 0 จุดเท่าไหร่ดี 0.065 แล้วกันอันนี้ตั้งไปเลยนะครับ ก็ประมาณเมื่อกี้มันขึ้นมาประมาณ2จุด นี่เห็นไหมมันจะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆไหม ก็ประมาณ 2.8 ใช่ปะ เดี๋ยวเราลองกดลบออกไปสิ ถ้า 2.0 2.2 2.7 ล่ะ ถ้าเป็น 2.7 มันจะขึ้นมา 41 อ๋อไม่ได้นะครับ 2.8 ถ้า 2.8 เนี่ย 2.8 0 0 มันจะเป็น 2.7 แต่ถ้าเราตั้งเป็น 2.77 ล่ะ 2.77 มันก็อยู่ประมาณ ถ้าเป็น 2.770 เนี่ยนะครับ มันอยู่ประมาณ 2. เท่าไหร่นะเมื่อกี้ 2.065 เนี่ยนะครับ นะดูนะดูนะ มันจะมี จำนวนขึ้นมาให้ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ คอมมันจะช้ากันที่ผมตั้งหน่อยเนี่ยไหม2.65 2.65 เนี่ยเราอาจจะซื้อไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราอาจจะต้องลบอีกครับ 2.65 เราซื้อไม่ได้ 2.800 มันก็จะขึ้นมา 2.76 ใช่ไหมเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นมา 2.76 ถ้าเราซื้อ 2.7 2. 2.0 ข้างบนนี้ในคอมกับในมือถือผมอะมันจะช้ากว่ากัน มันจะช้ากว่ากันนะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ประมาณ2จุดมันก็ประมาณ2จุดนะครับ ให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้มันจะขึ้นมาเป็นจำนวนบาท ตอนนี้ผมตั้งเอาไว้ 2.0 เห็นไหมมันก็จะเป็น เนี่ย พอเราใส่ตัวเลขตรงนี้เห็นไหมครับข้างบนตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราดูว่าไอ้ตัวเลขตรงนี้นะครับมันจะขึ้นมาเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับเราก็ให้เราดูตรงนี้นะครับตอนนี้ผมตั้งไว้ประมาณ 2.080 พอเป็น 80 ปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นเงินบาทประมาณ 2.76 เห็นไหมถ้าเหรียญมันลงมา 2.76 เราก็จะซื้อได้เดี๋ยวถ้าเกิดผมอยากได้ 2.75 ล่ะตั้งยังไงเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะ ถ้าเกิดว่านะครับอยากให้ได้ประมาณ 2.75 นะประมาณ 2.75 ก็จะต้องตั้งเนี่ยครับประมาณ0. ดูข้างบนนะครับ ประมาณ 0.07 อ่ะนี่นะครับ 2.75 ก็ประมาณ 0.799 นะครับตรงนี้ผมจะตั้งไว้คือผมจะตั้งเอาไว้ผมจะยังไม่ซื้อเลยเพราะว่าถ้าเราซื้อตอนนี้มันแพงถูกไหมครับตอนนี้มันขึ้นมาประมาณ2 บาท 2 บาท 80 สตางค์ถ้าเราต้องการซื้อที่ประมาณ2 บาท 7.75 เนี่ย เพื่อนๆเขาตั้งประมาณนี้ก็ลองคลิกเล่นดูครับเพราะว่าตรงพอเราตอนที่เราใส่คลิกใส่ตัวเลขตรงนี้มันจะมีเงินบาทขึ้นใช่ไหมครับให้เราดูตรงนั้นแหละว่ามันประมาณกี่บาทถ้าเราต้องการซื้อที่ประมาณ65หรือ70เราก็ไปตั้งตรงนี้ให้มันลดน้อยลงเราก็ดูแค่นั้นเองครับ ก็จะรู้เลยว่าตัวเลขตรงนี้เป็นเท่าไหร่เป็นกี่บาท นะครับเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยนะครับถ้าผมตั้งซื้อตรงนี้สมมติว่าผมตั้งเสร็จแล้วทีนี้ต่อมานะครับมันมีคำว่า amount หรือว่าช่องว่างตรงนี้เนี่ย ช่องว่างตรงนี้เนี่ยที่เป็น amount TRX เนี่ยก็คือเขาตรงนี้เราต้องใส่จำนวนเหรียญที่เราจะขาย หรือว่าจำนวนเหรียญที่เราจะซื้อ ถ้าเราจะซื้อสมมติว่าเราจะซื้อที่ ถ้าเราซื้อ 25% ตรงนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์กับเราใส่ตัวเลขสมมติว่าเราใส่ตัวเลขไป100ก็เท่ากับเราจะซื้อประมาณ100 TRX อ่ะเนี่ยผมใส่ตัวเลขไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นประมาณ100 TRX 100 TRX total เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 7.99 เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองตั้งดูนะครับว่าผมจะซื้อได้ไหมกด buy เลยนะกด buy ครับปั๊บ อ่ะ พอผมกดซื้อไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเขาจะขึ้นมาว่า total order เนี่ยนะครับ value คือเขาต้องการเนี่ยประมาณ10 BUSD ขึ้นไป เราถึงจะตั้งซื้อได้ นะครับเราถึงจะตั้งซื้อได้นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเราจะเข้ามาซื้อเหรียญ TRX ในนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องเติมเข้ามาประมาณ500 บาทนะ ต้องเติมเข้ามาประมาณ500 บาทนะครับ เราถึงจะซื้อเหรียญ TRX ได้นะโอเคไหม นะครับเราถึงจะซื้อได้นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องของการเติมเงินเข้ามานะครับก็ ต้องเช็คให้ดีนะถ้าเราจะซื้อ TRX ก็ขั้นต่ำคือ500เลย500 บาทถ้าเราจะไปซื้อ P2P ก็ต้อง500 บาทขึ้นไป นะครับจะไปซื้อแบบ100 200 300 400ไม่ได้นะครับไม่พอค่ะไม่พอนะ ไม่พอนะครับโอเคไหมอ่ะ ทีนี้นะครับนั่นแปลว่าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องซื้ออาจจะซื้อ 100% ถ้าซื้อ 100% ก็ประมาณ 12 แต่ถ้าเราไม่ซื้อ 100 เราจะซื้อแค่ประมาณ 30สมมุติ 30 ก็ได้นะเนี่ย 30 เห็นไหมถ้าเราซื้อ 130 มันก็เท่ากับ 10 BUSD อันนี้เราก็จะเลือกซื้อได้ เพราะอะไรเราอาจจะเราซื้อตรงนี้เอาไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวเราไปเติมเงินเพิ่มเข้ามา ไปเติมเงินเพิ่มเข้ามา ก็ได้ นะครับก็ได้เพื่อให้เราแต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าโอเคฉันตั้งไว้ประมาณเนี้ย จะซื้อหมดเลย 100% ก็ซื้อไปเลยครับ 100% นี่นะครับก็ซื้อไปเลย 100% นะนี่ผมกดที่100นะ เห็นไหมมันก็จะขึ้นถ้าเรากดตรงไหนนะครับ ถ้าเรากดที่100มันก็จะเขียวหมดเลยแต่ถ้าเกิดเรากดที่25มันก็จะขึ้นแค่25ถ้าเรากด100มันก็จะขึ้น100แบบนี้ นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นก็ลองเข้ามาเล่นก่อนเพราะว่าถ้าเรายังไม่กดซื้อตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะไม่มีผลนะไม่มีผลอะไรนะครับไม่มีผลอะไรเดี๋ยวผมจะตั้งซื้อผมตั้งซื้อกด buy ปั๊บ ไปแล้ว order create order create นะขึ้นแบบนี้ถือว่าผ่านแล้วนะครับ ทีนี้มากดดูตรง open order นะครับเห็นไหมมันจะมีเลข1มานะเมื่อกี้ผมกดเล่นอยู่นะครับผมลองดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีข้อมูลจะได้รู้ว่าฉันจะตั้งซื้อยังไง นะครับฉันจะตั้งซื้อยังไงให้มันโอเคที่สุดตอนนี้เนี่ยทำไมข้างบนเป็นสีแดงเพราะว่า ผมมากดปุ่มอันนี้ไว้นะครับสีแดงมันคือการขายแต่ถ้าเราจะดูเรื่องของการซื้ออย่างเดียวให้เรากดตรงนี้นะ เสร็จแล้วให้มาตรง buy order ข้างล่างนี้ นี่ คือเราจะซื้ออย่างเดียวอ่ะเราก็ไม่ต้องดูตารางอื่นนะครับเห็นไหมเนี่ยเราจะซื้ออย่างเดียวเราก็ดูตารางซื้อตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม แค่นี้นะครับ เนี่ยเราก็ตั้งเอาไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการดูทั้งหมดเลยนะครับของทุกตารางก็ให้เรามากดตรงนี้ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับกดเข้าไป แล้วมันจะมีคำว่า default เห็นไหมนี่นะครับก็กดที่ default นะครับก็อันนี้ถ้าละเอียดเกินไปยังไงต้องขออภัยแต่ว่าพยายามจะสอนเพื่อให้เพื่อนๆที่ไม่เคยซื้อแล้วก็ไม่เคยเทรดเลยเนี่ยเข้ามาดูแล้วแบบสามารถใช้งานได้คือมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแบบนี้นะครับยังไงก็สำหรับเพื่อนที่เป็นอยู่แล้วก็อาจจะไม่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เป็นอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเลยคือมือใหม่ซิงๆเลยรับรองว่ายังไงซื้อแล้วไม่พลาดแน่นอน นะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ตั้งซื้อเอาไว้แล้วนะครับประมาณเท่านี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราเนี่ยจะได้ไหมไอ้เรท2จุดเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมตั้งไว้2จุดประมาณ 2.75 2.75 นะครับถ้าลงมา 2.75 เนี่ยเราจะได้ทันที นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องของการตั้งขายตั้งขายตรง sell เนี่ย เดี๋ยวพอเราได้เหรียญตรงนี้มาแล้วเดี๋ยวผมมาทำตั้งขายทีคือทำแยกให้เลยนะครับเผื่อว่าหลายๆท่านจะได้เข้ามาดูส่วนเรื่องของตารางการว่ามันจะขึ้นจะลงนะอันนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเนาะผมใช้หลักก็คืออ่ะตั้งตามที่เรา รู้สึกเลยเราอยากได้ประมาณ2เราเห็นมาตลอดเลยว่าเฮ้ยมันจะอยู่ประมาณ 2.75 จนถึง 2.8 ในช่วงเวลาเนี้ย แล้วเราจะขาย ประมาณ 2.7 เราก็ตั้งขายที่ 2.7 ไอ้ตั้งซื้อที่ 2.7 ส่วนมันจะขึ้นไป 2.8 2.9 ก็แล้วแต่มันเพราะว่าเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนเราขายเนี่ยเราจะขายเท่าไหร่ถ้าเราจะตั้งขายที่ประมาณสัก 2.85 อ่ะเอากำไรสัก สตางค์หนึ่ง กำไรสัก 0.01 อ่ะ สมมตินะก็ได้แล้วเราค่อยไปตั้งขายเอาตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าเรามีงบน้อยเราอาจจะต้องมาลองดูว่าจะซื้อแบบไหนคุ้มแบบไหนไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆอ่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการตั้งซื้อนะครับในส่วนของเหรียญ TRX นะครับใน Binance นะครับโดยการใช้ เหรียญ BUSD ในการซื้อนะครับเท่าที่รู้มาเขาบอกว่า มีค่าธรรมเนียม0 บาทด้วยนะอ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันเหมือนเดิมก่อนจบก็ฝากให้เพื่อนช่วยกันกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนายตุ๊ก Infinity 88 ไปด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ